เออพอดีแล้วพอจะทำตื้ไปจุนนะเนี่ยตื้นเนื้อไปทาอะไรตื้นเนื้อไปทำอะไรจุงไปจุ้งไปจุครับนะครับมาแล้วครับจุดก็จุดไปไม่ยังไม่ทำเนี่ยเดียวไมไม่ทำเนี่ยเดียวอืมโอเคเนื้อเงาเนื้อเงาไปทำไปทำเนื้อเงามาแล้ว ได่งมาแล้วครับไปแล้วครับ้นสียิ้มเหรอเอาโซเน่ดูซอยจุดิที่รีเน่โคดอกไม่กินดิอยากซิมซอยจุดจัดไปครับตัดอะไรกับันฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์์กดดแชร้วยนะคะพี่สาวพี่สาวสวยจุพี่สาวสวยจุเนี่ยเนื้งหงอมาแล้วครับมาครับสดๆร้อนๆครับน่ามากเลยครับ เรามีเซเว่นหน้าบ้านนะครับดูครับเรามาซื้อเนื้องัวครับเนื้งงัวมาแล้วครับวันนี้เราจะซื้อสิ้นไปย่างนะครับแจกบาทครับหอึ่งร้อยครับหนึ่งร้อยควมาแล้วครับเนื้องัวเนื้องัวมาแล้วครับเนื้งงัวมาแล้วครับเนื้องัวบระคับเจ้าเก่ามาแล้วครับจจกเคียงส่งถึงหน้าบ้านนะครับเนื้องัวเนื้องัวสดสดเลยนะครับเอาใครจะจ่ายเอาจ่ายไปเลย

บอกกินข้าวอะแสบก,กินบค้กกินข้าวกับอะไรกินข้าวสุปผักเขียวไม่มีลาบบอลาบสุกเสียนี่นหนึ่งปลานี่ามากินซอยจุอีกเรามีจุนะ